เช้านี้สิอ่อมเขียดทรายครับ เขียดทรายหรือว่าเขียดจะนาเนาะครับเนาะ ตอนนี้เอาเครื่องลงครับผม ตำข้าวเบือผงชูรสลงครับ น้ำปลา น้ำปลาแดก ก่อนหน้านั้นเราก็เอาข้าวเบือลงเนาะครับ ตำพริกข้าวเบือลง ตะไคร้ครับผม ข้าวฟ่องครับ ข้าวฟ่อง คั่วให้มันเหลืองๆแล้วก็ตำครับ ฟอง ต้มเขียดให้สุก น้ำปลาแดกจืดครับ จั่งค่อยเอาผักลงเนาะครับเนาะ ก็สิมีปูครับ ปูนา นี่ครับ ปูนาหกเจ็ดตัว ดอกแคครับ ดอกแค มีหมากบวบลงนิดนึงครับผม เห็ดบด ผักชี ต้นหอมครับ แล้วก็ มะเขือพวงเนาะครับ มะแข้ง นี่ครับ อ่อมเขียดทรายครับ ใส่ปูนาครับผมมื้อนี้ ดอกแค บักบวบเล็กน้อย แล้วก็ผักชีครับ กำลังหอมได้ที่เลยครับผม เขียดทรายครับ เขียดทรายเพิ่นควัดอยู่ตามชายหาดเนาะครับเนาะ หาดนำห้วยนำหยังครับ ถุงละห้าสิบบาทครับเพิ่นเอามาขาย ตอนนี้เราปิดท้ายด้วยผักขะแยงกับผักอีตู่เนาะครับเนาะ แนวกินแซ่บๆครับ อ่อมเขียดครับ หอมๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ อ่อมเขียด ใส่ปูนา ใส่เห็ดบด ดอกแค ผักชี ต้นหอมเนาะครับเนาะ แนวกินแซ่บๆบ้านเราครับ ข้าวเหนียวนึ่งสุกเรียบร้อยครับผม เมนูสุดแซ่บอีกเมนูหนึ่งครับ อ่อมเขียดทรายครับ นี่ครับข้าวเหนียว ใส่ปูนา ใส่เห็ดบด ใส่หลายอย่าง